เอาละครับ แต่พร้อมแล้วเข้าไฟครับซุปเปอร์นิกพบพี่อาร์มระยอง ออกตัวมาทิ้งหัวกันก่อนเลยครับสำหรับพระผักคลอง7ในนามของภูรักษ์ทัพอุไรราชสีห์คลอง6ลงกึ่งสมพงษ์คลอง7 SPK 7ทอสูตร LMN ครับอาร์มระยองใบไม้จะตามทันหรือไม่ทันครับ600 เมตรเกียร์6แช่มาแล้วโอ้โห14 3อาแฮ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 เข้า
JRP เจอกับแท็กบี ราชสีห์คลอง6ครับลงกลึงสมพงษ์คลอง7 SPK 7 เสียเอครับรังสิตฟิตเนสซีบ้าสปอร์ตครับ วล้อเอสตองท่าสุด RMN อาร์มระยอง
ออกตัวนำมาก่อนขึ้นเกียร์นะครับพี่เล็กชัดชัย 1.51 กับ 1.589 เอาละเว้ยท้ายพายุหนูคลอง6จะตามท้ายวัดลาดประดุกหรือว่าลงกึงเล็กเมืองนนท์เอเคนทันหรือไม่ทันครับสูสี 14.4 ครับโอ้พี่เล็กเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับออกตัวนำไปครับแต่ว่ามาเจอ 14.453 ของท้ายพายุหนูคลอง6ครับ แซงเข้า ออกตัวกันแล้วครับคู่นี้ครับออกนำมาก่อนเลยครับอาร์มนครศรีลงกึงเล็กเมืองนนท์สุดเล็กเมืองนนท์จะตามทันหรือไม่ทันครับนชาติไซน้อยในนามของเคช็อปสลิดไซน้อยเอาละเว้ยเอาละวาสูสีแล้วก็ดูดีครับพี่เล็กเมืองนนท์ไม่ทันแล้วครับโอ้โหตะแซงเฉยเลยครับเสียช้า โอ้โหเอาละฮะ 14-5 ครับนชาติไซน้อยเสียช้า โอ้โหแซงครับ
เอาละครับระยะทาง 600 เมตรครับคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับ แชมป์เก่าผู้รักครับผักหนองเสือ อยู่ในแท็กบีครับรถสีน้ำเงินม่วงทำแรงฮะ โน้ตหนองเสือไก่หนองเสือครับ เจอกับโจเบรมาจันทบุรีลงกลึงเล็กเมืองนนท์ทอสุดเล็กเมืองนนท์ครับ สอบเพียงผู้ใช้เรียบร้อยแล้วครับซีรีส์เอสตองครับผมด้วยฮะ เริ่มใหม่ครับ
ออกไปเลยครับคู่นี้ครับแม่ยกทีมอย่างเล็กเมืองนนท์โจเบล่าออกตัวนำไปก่อนในนามของแบงค์ชัดชัยออกตามไปติดสำหรับโจและก็โจและก็โจโจ้เขาทองประกาศหนองเสือประกาศหนังเหนียวและเขี้ยวคมจะตามทันหรือไม่ทันครับประกาศจ๋า เรียบร้อยครับแซงครับประกาศหนองเสือครับโน้ตหนองเสือเข้าเส้นชัย
โอ้โหเอาละฮะ เช็ดแท็กเองครับเป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นนะ นี่ฮะ ปวดหัวไก่แมนนะเราไปเช็ดแท็กดีกว่า อาจารย์ เจอเฮียแมนคนเดียวนี่รู้เลยโอ้โห แม่งซื้อไดโน่มา ให้แมนปั่นแท็กตีไหวดีกว่าเฮียโอ้โห แม่รองเท้าแกเป็นยีซี่อาดิดาสด้วยนะคู่ละ 2,000 นะไม่ธรรมดา เอาละครับเริ่มใหม่ครับคู่นี้ พี่หนิงเจอพี่อาร์นะครับตัวที พร้อมแล้ว ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับออกดีกว่าในนามของซุปเปอร์นิ้งสิทธิ์พลสังครับใบไม้นครศรีในหัวบินนครศรีแต่เจอใครไม่เจอเจอข้าวผัดของเจ็ดข้าวผัดกองเจ็ดเกียร์หกมันแรงเลยเว้ยจะแซงได้หรือไม่ได้ข้าวผัดแซงเกียร์หกเข้าเส้นชัยครับ
โอ้
นี่แหละฮะข้าวผัดของเจ็ดลงทุนสมพงษ์ของเจ็ดครับ ราชสีห์เมืองปทุมท้ายพายุนุคลองหก บอลสุด RMN
โอ้โหออกตัวหัวทิ้งพวดมาก่อนเลยเว้ยเฮ้ยสำหรับพี่คุณพ่อธงชัยเอา
1514 เด็กเลี้ยงไก่ปากก๋อยใจร้ายเลโก้76ช็อปยิงยาวแล้วเว้ยแบบนี้เสียบิวบอกสบายสบายแล้วเว้ยซีนกุย เรียบร้อยเข้าเส้นชัย 14.430 โอ้พ่อไอ้เธอมันแรงเว้ย
ต้นนิมิตใหม่ครับ
คู่นี้สูสีครับผู้ชมครับขอบคุณพงษ์สุพรรณด้วยเวลาปลายเส้นออกตัวนำไปก่อนแท็กบีครับเอาละฮะสวสกายไลน์เรียบร้อยครับ 14.42 ครับโอ้โหต้นกับต้นนะ โอ้โหของจริงฮะ เป็นฝ่ายชนะเข้ารอบต่อไปครับ ตาบิโก้สีน้ำเงินม่วง เจอกับใบไม้ทรงพลังในหัวบินนครซี่ครับศักดิ์พระราม7ในแท็กบีครับสีน้ำเขียว ใบไม้จะอาบยาพิษถอนเกล็ดประกัด หรือเขี้ยวของประกัดจะกัดใบไม้ให้พรุน เดี๋ยวรู้ครับ ออกตัวแล้วพี่ก็บอกตัวแรกเจอแรกเจอแรกเจอเขาทองสุดนี้ออกเร็วเพราะว่าโดนใบเหลืองเตือนอีกหนึ่งใบครับทำให้ออกช้าไปหน่อยดังนี้มาดูว่าท้ายประกาศเจอกับท้ายใบไม้ใบไม้จะตามประกาศทันหรือไม่ทันประกาศไปแล้วจ้าประกาศเข้าเส้นชัย 14.424 ครับโอ้โห อาแฮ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 เข้ามาสิ โอ้โห แชมป์จากสนามที่ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ แข่งขันปกติครับรวมถึงรถประกวดสวยงามด้วยนะครับเชิญนะฮะที่สนามคลอง5ครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับบอสซิกนายไทยแลนด์ครับจัดหนักจัดเต็มครับร่วม 20,000 บาทครับรับชมอยู่นะครับ ไง เมื่อกี้เสียงจากประธานมูลนิธิสแกมเมอร์ช่วยสู้นะ เลโก้76ช็อปครับ หนุ่มทรัพย์เจริญ เจ้าของเดียวกันฮะ ดู พี่แบะแห่ทรัพย์เจริญครับไม่ลุงทองกับพี่ออสหลักลี เจ้าของรถคนเดียวกันนะฮะช่างคนเดียวกันเลโก้76แดงบางซ้าย 14-4 ครับเมลายเสีย100แล้ว แท็กนี้ครับซีบ้าลังสิตฟิตเนสครับเซเอ ลังสิตฟิตเนส ซีบ้าสปอร์ตลงหนึ่งสมพงษ์ของ7ครับ SPK 7 ต่อสูตร LMN วงล้อเอสตองอาร์มระยองท้ายพายุนุคลอง6ครับ เจอกับ เด็กเลี้ยงไก่ เลโก้76ช็อป ต่อสูตร DBS วงล้อเอสตอง ออสหลักดีครับซีนคุยเมืองไทยหนุ่มทรัพย์เจริญครับ
แรงใจทรัพย์เจริญครับเด็กเลี้ยงไก่ครับ ช่างนุคลองหกครับอาร์มระยองเจรังสิตฟิตเนส
ที่ฉะนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบ8 คันสุดท้ายนะครับในคู่นี้ ออกตัวดีครับเลยครับแม่ออสหลักบุรีออกตัวพุ่งพรวดทิ้งมาหนึ่งท้ายรถอยู่พุ่งตัวเลยทีเดียวไม่ธรรมดาแต่เจอใครไม่เจอเจอกับชีบ้าลังสิตราชสีห์ของหกท้ายพายุ SPK 7 สมพงษ์ของ7 14 4 3 4 ครับโอ้โหแซงครับ โอ้โหช่างหนุ่ม14 4 6แต่ยังต้านพายุจากคลอง6ไม่ได้ครับ14 4 3 4 ครับเสเอซีบ้าสปอร์ตครับเข้าเส้นชัย ปล่อยแข่งคู่กับเจ๊ไฝไข่เจียวปู อันนี้ข้าวผัดคลอง7ครับจานละ20,000โอ้โหไอ้เหี้ยเจอไข่เจียวจานละ5,000เฮ้ยจอสันเกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไร ตามไม่ได้แล้วมันไม่มีเบียดแล้วหนีไม่ทันแล้ว เจอกับพี่โจ้เปรมาจันทบุรีลงกึ่งเล็กเมืองนนท์สุดเล็กเมืองนนท์ ต่อสูตร RVM ทั้งคู่วงล้อเอสตองชิ้นที่7ทั้งคู่ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยเป็นอย่างมาก พี่ไก่เดี๋ยวแฮนด์หายนะพี่ไก่นะรอบนี้นะ <laughs> พร้อมแล้ว บิ๊กแมตช์ ออกไปแล้ว157เอาระวังข้าวผัดจะ20,000เว้ยผ่านอย.แน่นอนเลยเว้ยข้าวผัดของเจ็ดเจอกับเล็กเมืองนนท์โจเวมาจะตามทันหรือไม่ทันไม่ทันเลยแบบนี้โจเวมาไม่ทันเลยแล้วก็เรียบร้อย14-3อีกแล้วอาแฮะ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 เข้ามาสิเย็ดเฮียเอาอีกแล้ว หนุ่ยนนทบุรียืนเกาหัวเลยอะไรวะเนี่ย หนุ่ยนนท์บอกเดี๋ยวต้องทำชักสั้นมาแข่งบ้างนะ โอ้ข้าวผัดคลองเจ็ดนะ ร้ายกาจนะคู่แข่งกับเจ๊ไฝประตูผี ออกตัวดีไม่มีกลางคาครับแม่ออกตัวมาหัวทิ่มพวดออกมาก่อนช่วงเครื่องคันรถนะครับสำหรับเสียเอรังสิตซีบ้าสปอร์ตท้ายพายุในนามของหนูคลองหกชลิตไซน้อยนชาติไซน้อยจะตามทันหรือไม่ทันครับอ้าวนชาติแซงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เคชอบครับโอ้โหดูฮะแม่ส่งสัญญาณให้ช่างนุเรียบร้อยครับ I love you thank you teacher อ่ะเฮืออ่ะเฮือ โอ้14-7เฉยเลยฮะ47กับ445ครับ ออกไปแล้วครับถูกต้องที่กำลังทุกท่านออกไปแทบจะพอกันเลยเว้ย 1.779 กับ 1.777 ระหว่างประกาศหนองเสือประกาศร้ายจากหนองเสือปทุมธานีเจอกับราชสีห์ธัญบุรีของหกจะแซงได้หรือไม่ได้เรียบร้อยครับประกาศหนองเสือเข้าเส้นชัย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับราชสีห์ครับ เขาผัดวิ่งมา 14-6 เฉยเลยฮะ ปกติยืน 14-3 ครับประกาศ กระโดดกัดงับคอราชสีห์เลือดไหลซิกซิกซิกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเป็นไปได้ครับสุดยอด ต่อไปเชิญครับ เอาละครับ โจสแกนลายต้นนิมิตใหม่ครับเจอกับประกาศหนองเสือ ออกไปแล้วครับสูสีครับออกดีเหลือเกินโจแล้วก็โจแล้วก็โจโจ้เขาทองประกาศร้ายแห่งหนองเสือเจอกับใครไม่เจอเจอกับสุภาพบุรุษทุ่งนาข้าวสองวสแกนลายครับแชมป์ต้นนิมิตใหม่จะตามทันหรือไม่ทันในเมื่อประกาศไปแล้วครับ14-40ครับอ่ะเฮืออ่ะเฮืออ่ะแฮะอ่ะแฮะอ่ะแฮะ เข้ามาสิ โอ้โห
แรงฮะปากัดหนองเสือครับ เข้ารอบอีกหนึ่งคันครับ
ฟาวไม่ได้แล้วนะครับรอบนี้ธงชัย ปกตินี่จะเป็นซุปเปอร์ดิ้งนะ
ใช่
ตามสถิติแล้ว
อ่า
เข้าไป
ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับแม่ออกดีเหลือเกินครับในแรงของลูกพี่รวมบุญหอธงชัยเลโก้76ช็อปเด็กเลี้ยงไก่ท้ายโยกี้จะนำได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเจอกับใบไม้ส่งเอ๋ยส่งพลังเอาไว้ 14.4 ครับเรียบร้อยครับใบไม้สาพระราม 7 เข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
โอ้โหธงชัยรักขุมแก้วครับ 14.554 ครับไม่ทันครับ บวมไปนิดนึงนะ ไซน้อยครับ เสียชะไซน้อย ถือว่าถูกคู่แล้วก็ถูกเวลา
สมศักดิ์ก็สมศรีครับพี่น้องเนี่ย
ดูลำนี้ครับ โจโจ้เขาทองครับ
พร้อมแล้วเข้าไป เข้าไป พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับไม่มีการฟาวเกิดขึ้นแม่และยิงไฟ5 5 6 5 0ครับประกาศน้องเสือนำเล่นไปเอาละโว้ยเอาละวะชะลิดไซน้อยนะครับไซน้อยในนามของต้นซาเล้งจะตามประกาศว่ายน้ำหนีจะตามทันหรือไม่ทันประกาศหนีประกาศเร็ว13 14 381กับ14 388โคตรพ่อคนแม่เจ้า
เอาแห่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 
เข้ามาสิ เหลือจะเชื่อพี่โน้ต
หัวใจจะปวด
โอ้โห สิ่งที่เห็นอาจจะยังไม่ใช่
สิ่งที่ใช่มันอาจจะยังไม่ได้เห็น
โอ้โห 14-3 ผมว่าแรงนะพี่โน้ตนะขอบคุณ
ธงชัยรักขุมแก้วหนุ่มก็เจริญเลโก้76ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ลำนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปครับ เอาละครับไก่ชนกับปลากัดเจอกันแล้ว พร้อมแล้ว
ไก่ชนตอนนี้มีการฝ่าเบรกเครื่องแล้วชิงไฟ 1.592 กับ 1.598 เอาละเว้ยไก่ชนเหลื่อมล้ำอยู่เล็กน้อยครับแม่จะจิกจะจิกจะตีใช้เดือยทีตีแข่งประกัดหรือประกัดจะสวนด้วยแข้งเขี้ยวเหนียวเหนียวได้หรือไม่เรียบร้อยครับประกัดน้องเสือเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
โอ้โหนี่ขนาดออกคันเร่งห่อนะคุณป๊อก โอ้14.420ครับ ไม่ทันครับเลโก้ตึก6ครับ 14.5
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะพี่โก้นะ
เวลายืนทั้งคู่ครับ 14.40 14.39 14.38 อยู่ตรงนี้ครับคุณป๊อก
แรงทั้งคู่
อยู่ที่รายละเอียดนะครับ
60 จุดแรกครับจะเป็นของใครและ600จะอยู่ที่ใคร พระราม 7หรือว่าคลอง 6ครับ ชนะจริงที่ 1ครับแพ้จริงที่ 3มีถ้วยรางวัลแน่นอน พร้อมแล้วเข้าไฟ ออกไปแล้วครับโอ้พี่อาร์มระยองทีมพวกนำหน้ามาหนึ่งชั่วคันล่อนแล้วเว้ยทีมแพงมาดีเหลือเกินสำหรับราชสีห์เมืองปทุมในนามของสชข้าวผัดใบไม้ทรงพลังจะตามทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันแล้วแบบนี้ไม่ทันแล้วเว้ยเรียบร้อยครับราชสีห์เมืองปทุมข้าวผัดคลอง7 SPK 7สมพงษ์คลอง7 LMN เข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
วันละลำจบแบบนี้ครับ คุณดูคลอง6ครับบัวนาซาบุไรครับ ได้เข้าไปชิงอันดับหนึ่งครับแล้วส่งให้ใบไม้ทรงพลังครับสุบินนครศรี
เตะเนี่ย ออนดูแลด้วยออน แก่แต่เก๋า ไม่เด็กเล่น
ฝั่งซ้ายนี่ท้ายเมียคุมฝั่งขวานี่ท้ายเมียสั่ง
ชิบหาย ออกไปแล้วครับเจ้าหนุ่มใจฟ้าสุบิดิงชิงไฟแม่ชิงไฟแต่ว่าเลื่อนมาดีกว่าเล็กน้อยสำหรับประกาศร้ายหนองเสือจะเอาที่3เลยอีกหรือไม่หรือว่าจะโดนใบไม้ทรงพลังจะเริ่มแซงจะแซงได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ไม่ทันครับประกาศร้ายหนองเสือเข้าเส้นชัย อาแฮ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 
โอ้มาสิโอ้โห 14.430 14
ไทยแลนด์คู่ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งกับทาง 69 Thailand 6 Engine Oil 6 Syrup ครับบอส69
โดยโปรโมเตอร์ SMD ในวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แท็กเอร่องน้ำน้ำเงินอมม่วงในนามของเอสจันทบุรีไก่หนองเสือ ช่างโน้ตหนองเสือปากัดล้างหนองเสือครับ เจอกับแท็กบี้ ข้าวผัดคลองเจ็ดสชคลองเจ็ดครับ ลงกึ่งสมพงษ์คลองเจ็ด FPK7 พอสุด LN ท้ายพายุช่างนุคลองหกอาร์มระยองครับ เอซีบ้าสปอร์ตลังสิตฟิตเนสครับ ข้าวผัดคลองเจ็ดกับประกัดหนองเสือ พร้อมแล้ว ที่สุดแห่งสยามประเทศ Six Engine Oil Boss 69 SMD ไม่มีอะไรจะเหมาะสมไปกว่านี้แล้วครับถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ โดนไปก่อนหนึ่งใบเหลืองครับภูมินัทชับอุทัย ประกัดหนองเสือ สถิติเวลามันบ่งชี้ว่าคู่นี้คุณเหมาะสมที่สุดในวันนี้นะครับ เวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คู่ปิดท้าย KR ถังเดิมชักสั้น บอสซิกไนไทยแลนด์ Six Engine Oil พร้อมแล้ว ออกมาครับประกาศหนองเสือออกตัวนำพุ่งมาก่อนขึ้นน้องเลยแหลมโผล่มาก่อนเลยสำหรับโจแล้วก็โจแล้วก็โจโจเขาทองเอาเลยเอาเลยมาอามระยองครับผัดจะตามประกาศหนีได้หรือไม่ประกาศว่ายน้ำหนีหรือไม่ประกาศว่ายน้ำหนีเข้าเส้นชัยประกาศหนองเสือเอสจันทบุรีไก่หนองเสือโนดหนองเสือเข้าเส้นชัยครับพี่น้องอ่ะเฮืออ่ะเฮือเฮือ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับไม่รู้
ฟอร์ซ่าเอ็กแม็กเข้ามาแล้วนะครับ สายน้ำมันออกให้เรียบร้อย